ตลาดสมาร์ทโฟนจีน การเติบโตที่ชะลอตัวลงในไตรมาสที่ 3 ตลาดสมาร์ทโฟนของจีนหนึ่งในตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในโลกกำลังเผชิญกับการชะลอตัวลงในไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 โดยมียอดขายลดลงเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องน่าใจหายสำหรับผู้ผลิตและผู้ค้าปลีก IDC กล่าวว่าตลาดสมาร์ทโฟนจีน ในไตรมาสที่ 3 มียอดขาย 68.46 ล้านเครื่องลดลง 0.5%จากปีก่อนนักวิเคราะห์ของ IDC กล่าวว่าปัจจัยหลักๆ ที่ส่งผลให้เกิดการลดยอดขาย ได้แก่การเปิดตัวรุ่นใหม่น้อยลง และการลดงบประมาณจากรัฐบาลในการสนับสนุนการซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ แต่ที่น่าสนใจคือการเติบโตของแบรนด์ต่างๆ ที่ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง การเปิดตัวรุ่นเรือธงของ Xiaomi ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็น Xiaomi 17 และการจัดงานลดราคาในวันที่ 11 พฤศจิกายน ก็อาจช่วยกระตุ้นยอดขายให้สูงขึ้น แต่อาเตอร์กูโอนักวิจัยของ IDC กล่าวว่า อาจไม่สามารถเติบโตได้เท่าที่คาดหวัง เนื่องจากปัญหาการไม่แน่นอนของสถานการณ์เศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลให้ผู้บริโภคมีความต้องการในการซื้อสมาร์ทโฟนลดลง แบรนด์ที่นำถิ่งยอดขายคือ vivo ที่มีส่วนแบ่งตลาด 17.2%กับยอดขาย 11.8 ล้านเครื่องแต่ลดลง 7.8%จากปีก่อนตามมาด้วย Apple ที่มีส่วนแบ่งตลาด 15.8%กับยอดขาย 10.8 ล้านเครื่อง และ Huawei ผู้ผลิตในประเทศที่มีส่วนแบ่งตลาด 15.2%กับยอดขาย 10.4 ล้านเครื่อง แบรนด์อื่นๆ เช่น Xiaomi OPPO และ Honor ก็มีส่วนแบ่งตลาดที่ใกล้เคียงกัน ซึ่ง Xiaomi มีส่วนแบ่งตลาด 14.7%กับยอดขาย 10 ล้านเครื่อง OPPO มีส่วนแบ่งตลาด 14.5%กับยอดขาย 9.9 ล้านเครื่อง และ Honor มีส่วนแบ่งตลาด 14.4%กับยอดขาย 9.8 ล้านเครื่อง ตลาดสมาร์ทโฟนจีนกำลังเผชิญกับการเติบโตที่ชะลอตัวลงในไตรมาสที่ 3 แต่ก็ยังมีความหวังว่าจะมีการกระตุ้นในไตรมาสที่ 4 ด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆ จากแบรนด์ต่างๆ ที่ยังคงมีความแข็งแกร่งในการแข่งขันในตลาด